สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเหรียญที่มีราคาหลักแสนหลักล้านเลยนะครับ นั่นก็คือเหรียญช้างสามเศียร หรือเรียกอีกรุ่นหนึ่งก็คือเหรียญหนวดนะครับ ด้านหน้าจะเป็นรูปของรัชกาลที่ห้านะครับ จะเขียนไว้ว่าจุฬาลงกรณ์นะครับ แล้วก็สยามมินนะครับ เหรียญรศหนึ่งสองเจ็ดผลิตที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ ผลิตเป็นตัวอย่างขั้นสุดท้ายเพื่อขอพระบรมราชานุญาต ก่อนที่จะมีการผลิตของจริง มีการพบเหรียญตัวอย่างนี้เพียงสิบเหรียญ และเป็นที่นิยมในวงการนักสะสมเป็นอย่างสูงนะครับ ดูกันชัดๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงวิธีตรวจสอบเบื้องต้นนะครับ ระหว่างเหรียญจริงกับเหรียญปลอมนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ ด้านหัวและก้อยจะตรงกันข้ามกันนะครับ ถ้าเหรียญสองด้านหัวตรงกันแสดงว่าปลอม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลองเทียบดูกับเหรียญแท้ในรูปนี้นะครับ เอาเหรียญของท่านนะครับ เทียบดูนะครับ ถ้ามีจุดแตกต่างกันมากๆ ฟันธงไปเลยครับว่าปลอม ร้อยเปอร์เซ็นต์ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ลองเอาเหรียญวางลงกับพื้นเรียบๆนะครับ หรือหลังกระจกก็ได้นะครับ แล้วจับหมุนดู ถ้าหมุนติ้วเลยนะครับ เหมือนลูกข่างแสดงว่าไม่ใช่แล้วครับ เหรียญปลอมแล้วนะครับ เหรียญแท้จะต้องเรียบติดไปกับพื้น และหมุนไม่ค่อยไปนะครับ หรือหมุนไม่ไปเลยนะครับ ด้านหลังจะเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เป็นตัว E ตัว S ตัว S ตัว A ตัว I นะครับ จะเขียนพิมพ์ชัดเจนมากครับ เห็นไหมครับ เหรียญปราบเซียนรุ่นนี้นะครับ ทำได้เนียนมากๆนะครับ เหรียญปลอมนะครับ จึงควรศึกษาดูให้ดีก่อนนะครับ ว่าเหรียญท่านจริงหรือเปล่านะครับ มีคนประกาศประกาศรับซื้อนะครับ ใน Facebook ในกลุ่มซื้อขายนะครับ ตอนนี้เลยนะครับ สองแสน ถึง สี่แสน บาทเลยนะครับ พิมพ์จะชัดเจนจะเด่นสง่ามากครับ เห็นไหมครับ ขอบของเหรียญนะครับ จะเป็นฟันเฟืองนะครับ ระหว่างช่องฟันเฟือง จะมีขีดตรงกลางทุกช่อง ซึ่งเกิดมาจากบล็อกที่พิมพ์นะครับ สังเกตดีๆนะครับ สังเกตที่ตัวหนังสือนะครับ ด้านบน จะเป็นของแท้นะครับ จะชัดเจนนะครับ ส่วนด้านล่าง ด้านล่างนะครับ จะเป็นของปลอมนะครับ ลองเอาเหรียญของท่านมาลองเปรียบเทียบดูนะครับ เห็นไหมครับ ตัวหนังสือจะชัดเจนมากครับ พิมพ์จะสวยงามมาก เหรียญรุ่นนี้นะครับ น้ำหนักของเหรียญอยู่ที่ สิบห้าจุดหนึ่ง กรัมนะครับ จะเกินนิด หรือน้อยหน่อย ก็ส่วนเกินก็ประมาณ สิบห้าจุดห้า กรัมไม่เกินนี้นะครับ ส่วนขาดก็ สิบสี่จุดห้า กรัมนะครับ ไม่เกินนี้นะครับ จะถือว่าเป็นเหรียญแท้นะครับ ยังไงช่วยฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ